เอาลัคนาราศีสุดท้ายท้ายสุดแล้วแม่งอยากจะหลับคาหายที่หายเลยเนี่ย <laughs> เอาเอ้ยลัคนาราศีสุดท้ายแล้วอะไรมิถุนท้ายตลอดขี้บ่นนี่หายเลยเนี่ยเออเว้ยเฮ้ยคนอื่นเขาท้ายท้ายก็มีไม่ได้มิถุนท้ายตลอดที่ไหนเล่า ที่บนเนี่ย ขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามาชมนะ เออ ลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเออมาแล้ว นะมิถุนนะเออมาแล้วอ่านะฮะ ลัคนาราศีมิถุนทยอยเก็บไข่ก่อนนะฮะทยอยเก็บไข่ก่อนนะ ดาวราหูที่ย้ายตรงนี้ไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าภพที่สิบเรือนการงาน เล็งไปยังเรือนพันธุเกี่ยวกับบ้านช่องที่อยู่อาศัย นะครับมีโอกาสจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาสงอาศัยนะ นะครับมีโอกาสจะได้ขยับขยายเพิ่มเติมเช่นไปซื้อคอนโด ซื้อบ้านใหม่ซื้ออะไรก็ตาม นะฮะมีโอกาสเป็นไปได้ นะครับแต่ก็ให้ระวังปากเสียงจุกจิกยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องที่บ้านเรื่องญาติญาติด้วย นะชาวลัคนาราศีมิถุนนะ นะก็ต้องระวังสิ่งเหล่านี้นิดนึง นะครับแต่อย่างไรก็ดีซินแสหมิงเชื่อมั่นว่าราหูที่ไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าตรงนี้แม้งานจะหนักภาระจะเยอะแต่จะเป็นช่วงจังหวะที่ชะตาชีวิตก็มีความเจริญก้าวหน้า ใครที่จะเริ่มธุรกิจใหม่ๆแล้วธุรกิจนั้นต้องเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่โซเชียลมีเดียหรือบันเทิงหรืออินฟลูเอนเซอร์นะจะได้รับความสำเร็จดีมาก นะครับ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนแล้วนิยมเรื่องการเล่นหุ้นเล่นทองคำก็มีโอกาสจะได้เงินดีมาก นะนี่แหละชาวลัคนาราศีมิถุนล่ะ นะครับดูในภาพรวมๆแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้ขี้เหร่เลยก็ใครใส่หมวกให้เราด้วยขอบคุณมากนะครับทาง TikTok นะ นะเออนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังระวังปัญหาความจุกจิกกับญาติพี่น้องทะเลาะกัน นะขอให้ดูให้ดีนะครับอย่าไปสร้างเรื่องบาดหมองบาดหมางกันนะมันขัดลาภอะไรยอมได้ยอมก็ยอมไป นะครับแต่เนี่ยมันจะมีโอกาสเสียเงินเสียทองเกี่ยวเรื่องการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วจะต้องซ่อมก็ซ่อมก่อนเลยก็ได้นะครับเพราะมีโอกาสที่จะต้องเสียเงินเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยอยู่แล้วบางคนอาจจะมีการขยับโยกย้ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยก็เป็นไปได้ ถามว่าราหูที่อยู่ในเรือนกัมมะเล็งไปยังเรือนพันธุเกี่ยวกับครอบครัวตรงนี้มันไปส่งผลเรื่องความรักไหมจริงๆแล้วมันส่งผลในทางอ้อมแต่ไอตัวที่ส่งผลที่สุดน่ะคือดาวพฤหัสที่จะย้ายเข้าวินาศในวันที่สามสิบเมษายนก็ขอพูดให้ฟังในทีเดียวตรงนี้เลยฟังให้ดีนะครับ ใครลัคนาราศีมิถุนแล้วมีแฟนอยู่ ควงกันไปควงกันมานะยังไม่สรุปลงตัวสักทีจะแต่งจะเอายังไงจะซื้อบ้านจะลงหลักปักฐานยังไงควงกันอยู่นี่แหละนะฮะเดี๋ยวถ้าเลยสามสิบเมษาไปแล้วยังไม่สรุปนะ ไอ้ที่ว่าตัวจริงอาจจะไม่ใช่ตัวจริงนะเว้ยบอกก่อนเพราะราหูก็เล็งไปยังเดือนพันธุด้วยเข้าใจไหม นะใครที่เออเลอเออเตออยู่คอยจังหวะอยู่ไม่รู้คอยทำเตียอะไรหรือ โสดอยู่บ่นว่าอยากมีแฟนแต่พอมีเข้ามาแล้วก็ไม่ถูกใจก็ไอ้นู่นไอ้นี่เดี๋ยวราหูย้ายเข้าวินาศเมื่อไหร่ล่ะทีเนี้ย ทีเนี้ยมันแทนที่จะเป็นของดีกลับก็ต้องเจอแบบต้องระมัดระวังแล้ว เปิดเผยยากแล้ว หรือบางคนก็อาจจะชอบรักไม่เปิดเผยก็ได้ผมก็ไม่รู้หรอกไอ้เรื่องอย่างเงี้ยนะแล้วแต่ นะครับไอ้แล้วแต่รสนิยมของแต่ละบุคคล นะฮะแต่นี่แหละราหูอยู่ตรงนี้แหละนะเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยบอกไว้ก่อนล่วงหน้าเลยใครมีคู่มีความรักอยู่ควงกันไปควงกันมาต้องรีบสรุปนะจะไปทางไหนจะคบกันต่อไปจะเอายังไงดีเออดูให้ดีก็แล้วกันเพราะว่ามันทำไมล่ะเดี๋ยวพอมันย้ายพฤหัสย้ายเข้าวินาศนี่จริงๆไม่เกี่ยวกับราหูแต่มาบอกเพิ่มเติมให้ ย้ายเข้าวินาศปุ๊บทีนี้แหละไอ้ตัวจริงที่เราเคยควงอยู่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ดูให้รอบคอบนะบอกก่อนบอกก่อนชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านอะไรคุณมาลีอะไรตายตายตายบนอะไรเนี่ย เอ้ยลัคนาอะไรอ่ะคุณมาลีอ่ะตุลไม่ใช่เหรอ เออแล้วไปไหว้อะไรกับใครเขาล่ะแหม <laughs> เออนะฮะ อะไรบอกมีดอกคู่ ก็พิมพ์ยังจะพิมพ์ไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเลยมันก็คงจะมีหรอกไอ้คู่อ่ะบอมีดอกคู่เออ มันจะมีเป็นดอกอะไรล่ะดอกทานตะวันเหรอหรือดอกหน้าวัว ดอกกุหลาบเหรอแหมอ้าวโอเคนะ นะครับเป็นที่เข้าใจตรงกันแล้วนะฉะนั้นเรื่องงานเรื่องงาน อะไรเนี่ยลัคนาตุลผู้ชายเมถุนเราจะโป๊ะแตกไหมคะมีโอกาสสูงค่ะ นะคุณมิมาลินะ